สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะมาแนะนำโครงการที่ทางเราได้จัดทำขึ้นค่ะ พวกเราจัดทำโครงการ Homestray project เนื่องจากพวกเราเห็นว่าปัจจุบันปัญหาหมาแมวจรจัดก็ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศ ดังนั้นพวกเราเลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหา โดยร่วมมือกับทางมูลนิธิที่ดูแลเรื่องหมาแมวจรจัด ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสัตว์ โรคที่มากับหมากับแมว และเปิดโอกาสให้ผู้คนสามารถมารับเลี้ยงหมาแมวจรจัดได้ โดยประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok และ Instagram วัตถุประสงค์ของโครงการคือ หนึ่ง ลดปัญหาหมาแมวจรจัดตั้งแต่กำเนิด หรือหมาแมวที่ถูกทิ้ง สอง ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อในสัตว์ สาม หาที่พักพิงให้แมวจรจัด โดยสถานที่ที่ดำเนินการก็คือ Catster by Kingdom of Tigers อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ และมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เริ่มแรกพวกเราก็จะวางแผนการทำโครงการ แบ่งสมาชิกเป็นฝ่ายต่างๆ เช่นฝ่ายทำรายงาน ฝ่ายคอนเทนต์ ฝ่ายกราฟิก ฝ่ายถ่ายทำ ฝ่ายตัดต่อ สร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ของโครงการ Homestray ระหว่างนี้ก็ลงโพสต์ผ่านทาง Instagram ไม่ว่าจะเป็นเกม story หรือข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ ระหว่างรอการลงพื้นที่และการถ่ายทำ จะลงทุกวันพุธและวันศุกร์ ถ่ายสถานที่แรกที่ Caster ทั้งแนะนำสถานที่และสัมภาษณ์พี่ๆในร้าน ถามคำถามที่น่าสนใจ แนะนำสินค้า จากนั้นก็นำมาลงผ่านช่องทาง TikTok และ Instagram มีคลิปที่อยู่ในกระแสเพื่อเพิ่มยอด engagement ให้มากขึ้น เริ่มลงกิจกรรมให้ทุกคนได้เข้าร่วมเพื่อสนับสนุนที่บ้านพักพิง Caster ถ่ายสถานที่ที่สอง ที่มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการ แนะนำสถานที่และแนะนำสินค้าต่างๆ รวมทั้งมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจด้วย สุดท้ายประกาศผลกิจกรรมหาผู้โชคดี สาม คนที่ทำการสนับสนุน พร้อมส่งต่อ voucher เข้าบ้านพักพิง Caster ต่อไป ผลของโครงการ พวกเราได้ยอด engagement ตามเป้าหมายในแอปพลิเคชัน TikTok ตั้งไว้ หนึ่งพันห้าร้อย ได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบสอง อิงข้อมูลจากวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน Instagram ตั้งไว้ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกัน ได้ยอด engagement รวม สาม เดือน สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบหก อิงข้อมูลจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดผู้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งไว้ สิบห้า คน ก็มีคนเข้าร่วมรวม สิบห้า คน ได้ผู้โชคดีที่จะได้รับ voucher จำนวน สาม คนค่ะ สุดท้ายนี้โครงการของพวกเราก็สำเร็จค่ะ